ในเรื่องของการวัดค่ากลางข้อมูลนะคะ ขอทบทวนด้วยวาจาสักนิดหนึ่ง ในคลิปที่แล้วเนี่ยครูได้พูดถึงการวัดค่ากลางของข้อมูลนะคะ โดยที่เราจะมีค่ากลางข้อมูลส่วนใหญ่ที่เรารู้จักก็จะมี ค่าเฉลี่ยเลขคณิต ค่ามัธยฐานแล้วก็ค่าฐานนิยมนะ แล้วคราวนี้เนี่ยในสัปดาห์ที่แล้ว เออไม่ใช่ในสัปดาห์ที่แล้วในคาบที่แล้วครูก็ได้บอกสูตรค่าเฉลี่ยเลขคณิตนะคะ ว่าจะมีทั้งหมดสามแบบด้วยกันก็คือมีแบบ ค่าเฉลี่ยเลขคณิตของข้อมูลที่ไม่ได้แจกแจงความถี่เนาะ แล้วก็ค่าเฉลี่ยของข้อมูลที่มีการแจกแจงความถี่ แล้วก็ค่าเฉลี่ยเลขคณิตรวมนะคะ แล้วก็ได้พูดถึงเกี่ยวกับ เครื่องหมายซิกมาเนาะว่า เครื่องหมายซิกมานั้นเนี่ยเราควรจะทำยังไงเวลาที่เราเจอกับเครื่องหมายซิกมาเราจะจัดการกับมันอย่างไรกับสูตรวิธีการจัดการทั้งหมดประมาณสามสูตรนะคะ ในส่วนของวันนี้เนี่ยครูเนี่ยนำเอาแบบฝึกหัดนะคะมาให้ทำห้าข้อด้วยกันนะคะ ในในแบบฝึกหัดในห้าข้อนี้นะก็จะมีทั้งหมดสองสูตรด้วยกันในการที่เราจะใช้นะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยดีกว่า ในข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าข้อมูลต่อไปนี้นะคะเป็นน้ำหนัก คิดเป็นกรัมของเด็กแรกเกิดห้าคน นะคะก็จะมี สองพันหกร้อย สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ สามพัน สามพันสองร้อย แล้วก็ สามพันเจ็ดร้อยสิบ ตามลำดับ เขาถามว่าจงหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตของข้อมูลข้างต้นต่อไปนี้ ในข้อนี้เนี่ยค่าเฉลี่ยเลขคณิตอันนี้เนี่ยมันเป็นค่าเฉลี่ยเลขคณิตที่เขาไม่ได้แจกแจงความถี่ใช่ไหมคะ ถามว่าทำไมถึงเป็นข้อมูลที่ไม่ได้แจกแจงความถี่ เพราะว่ามันไม่ได้มีตารางแจกแจงความถี่มาให้ ดังนั้นแล้วข้อนี้ก็จะเป็น ค่าเฉลี่ยที่ ไม่แจกแจง ความถี่ ดังนั้นแล้วสูตรของเขาคืออะไร สูตรนะคะก็คือ x bar เท่ากับ sigma ใช่ไหม i เท่ากับหนึ่งจนถึง n ใช่ไหมแล้วก็ xi แบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วมันก็คืออะไร เพราะฉะนั้นแล้วก็คือเท่ากับ อีตัวข้างบนเนี่ยข้อมูลของเขาอ่ะมีทั้งหมดห้าคน ดังนั้นแล้ว sigma ก็คือตั้งแต่หนึ่งจนถึงห้าแล้วก็จะเป็น xi เนาะ xi แล้วก็ส่วนด้วย n ก็คือจำนวน มันก็จะได้เท่ากับผลรวมนะคะของเด็กห้าคนก็จะมี สองพันหกร้อย บวก สองพัน อันนี้ต้องส่วน n ด้วยเนาะข้างล่าง สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บวก สามพัน นะคะ แล้วก็บวก สามพันสองร้อย แล้วก็บวก สามพันเจ็ดร้อยสิบ ส่วนด้วยห้าที่มี เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ x bar ตรงนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ สาม พันห้าสิบสอง นั่นเอง อันนี้คือไม่ยากนะคะ เป็นค่าเฉลี่ยธรรมดานะคะ ต่อมาค่ะ ข้อต่อมาเขาบอกว่าครอบครัว ครอบครัวหนึ่ง พ่อมีอายุ สี่สิบห้า แม่มีอายุ สี่สิบ ปี ลูกสามคนมีอายุ สิบแปด ปี สิบสี่ ปี แล้วก็ สิบสอง ปีตามลำดับ จงหาค่าเฉลี่ยของ อายุในครอบครัวนี้นะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยในส่วนของข้อนี้เนี่ยก็เหมือนกันก็คือว่าเป็นข้อมูลที่ไม่ได้แจกแจงความถี่ ดังนั้นแล้วเราก็ทำไมคะ เราก็ใช้เป็น x bar เท่ากับ sigma x ส่วน n ได้เลยนะคะ มันก็จะมีค่าเท่ากับ สี่สิบห้า เนาะ บวก สี่สิบ นะคะ บวก สิบแปด บวก สิบสี่ บวก สิบสอง บวก ห้า ครูฝ้าย ทำไมสูตรเมื่อกี้นี้มันเหมือนกันไหม มันก็เหมือนกันนะคะ แต่ครูแค่อธิบาย ให้ดูเหมือนของคราวที่แล้ว แค่นั้นเอง ให้มันเหมือนตรงนี้ เห็นป่ะ นะคะ แต่ความจริงแล้วถ้าเราแบบว่าย่อเอาก็แบบนี้ได้ sigma x ส่วน n x มีเท่าไหร่ตั้งแต่หนึ่งจนถึงห้าใช่ไหม ก็คือมีตัวที่หนึ่งก็คือมีอายุพ่อ อายุแม่ อายุพ่อ อายุแม่ อายุลูกคนที่หนึ่ง คนที่สอง คนที่สาม รวมกันเป็นห้าคน ส่วน n เพราะฉะนั้นบวกกันแล้วได้หนึ่ง สอง เก้า ส่วนด้วยห้า มีค่าเท่ากับสอง ยี่สิบสองจุดยี่สิบห้าจุด แปด นั่นเอง อันนี้ขอไปรวดเร็วเลยนะคะ อันนี้ไม่ยาก ต่อมาค่ะ สุรีนะคะ อายุเจ็ดปี สาสีและใสมีอายุคนละห้าปีตามลำดับ แป๋วและตีอายุหกปี คุณยายมีอายุเก้าสิบสองปีจงหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตของเจ็ดคนนี้เหมือนกันค่ะ เหมือนเดิมก็คือเป็น x bar เท่ากับ sigma x ส่วน n เนาะ ซึ่ง x bar มีค่าเท่ากับ บวก ห้า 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 บวก หก บวก หก บวก เก้าสิบสอง นะคะ ส่วนเจ็ด ซึ่ง x bar มีค่าเท่ากับ สอง หก ส่วนเจ็ด เท่ากับ สิบแปด ปีนั่นเองครูไปเร็วเลยนะคะ ในข้อนี้ไม่ยากนะคะ ในส่วนนี้เนาะ ไม่อยากครูไม่อยากให้ในแต่ละคลิปอะใช้เวลานานเกินไป เพราะจะทำให้เด็กๆเนี่ยมีความรู้สึกว่า มันยาก มันลำบาก มันเหนื่อยนะคะ ก็จะขอแบบว่าสั้นๆ วันนี้ก็จะหมดแค่ห้าข้อนี้นะคะ เอ่อ ข้อสี่ เขาบอกว่าการทดสอบวิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียน สี่ร้อย คนนะคะ ใช้ในชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ของโรงเรียนแห่งหนึ่ง มีนักเรียนชาย หนึ่งร้อยห้าสิบ คน นักเรียนหญิง สองร้อยห้าสิบ คน ปรากฏว่าค่าเฉลี่ยคะแนนสอบของนักเรียนชายเป็นเท่านี้ เจ็ดสิบสองจุดห้า นะคะ ค่าเฉลี่ยของนักเรียนหญิงเป็น เจ็ดสิบสามจุดหก คะแนน จงหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตของนักเรียนทั้ง สี่ร้อย คน นักเรียนขา ในกรณีที่มีค่า เอ่อ มีค่า x bar สอง สองค่าใช่ป่ะ แล้วเขาบอกว่าให้หาค่าเฉลี่ยของทั้งหมด ข้อนี้เราจะใช้สูตร x bar รวมค่ะ ค่าเฉลี่ย x bar รวมซึ่งสูตร x bar รวมก็คือ สูตร x bar รวมก็คือ ตัวที่ n เอ่อจำนวนตัวที่หนึ่งคูณกับ x bar ตัวที่หนึ่งบวกจำนวน ตัวที่สองคูณกับ x bar ตัวที่สองที่โจทย์ให้มาคือเราสามารถบวกไปเรื่อยๆจนถึงบวก n ตัวที่ n นะคะแล้วก็ x bar ตัวที่ n แปลว่ามีสิบตัวสิบคู่ก็บวกสิบคู่มีร้อยคู่ก็ บวกร้อยคู่แล้วก็เป็น n ตัวที่หนึ่งบวก n ตัวที่สองบวก n ตัวที่สามบวก n ไปเรื่อยๆจนถึงบวก n infinity ก็คือ n n แบบนี้นะคะนั่นเองดังนั้นแล้วดูซิว่าโจทย์ให้อะไรมาโจทย์ให้ n ตัวที่หนึ่งก็คือเป็นผู้ชายใช่ไหม n ตัวที่หนึ่งเป็นผู้ชายก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบคน x bar รวมของเขาก็คือ เท่าไหร่คะ เจ็ดสิบสองจุดห้า n ตัวที่สองคือ n ของผู้หญิง แหม เขียนไม่สวยเลยขอใหม่ n ตัวผู้หญิงนะคะก็คือโจทย์ให้มาสองร้อยห้าสิบคนซึ่งค่า x bar ก็คือ เจ็ดร้อยเออขอโทษ เจ็ดสิบสามจุดหก นั่นเองดังนั้นแล้วเราเข้าสูตรได้เลยค่ะ n ตัวที่หนึ่งก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบคูณกับ เจ็ดสิบสองจุดห้า ก็คือ x bar ตัวที่หนึ่งบวกกับ n ตัวที่สองคือสองร้อยห้าสิบคูณกับ เจ็ดสิบสามจุดหก นะคะส่วนด้วยหนึ่งร้อยห้าสิบบวกสองร้อยห้าสิบนะคะมีค่าเท่ากับ หนึ่งศูนย์แปด เจ็ดห้า อันนี้ครูคูณมาเรียบร้อยแล้วนะคะครูคิดคำตอบมาเรียบร้อยแล้วนะจะได้ไม่ต้องเสียเวลานะคะเท่ากับสี่ร้อยนะมันก็จะได้เท่ากับสองเก้าสองเจ็ดห้านะคะแล้วก็หารด้วยสี่ร้อย ซึ่งตัดทอนก็จะได้เท่ากับเท่านี้ค่ะนักเรียนจะสังเกตเห็นว่าค่าของมันจะไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่ นะคะอันนี้คือสูตรนะคะมันก็จะมีแบบนี้อ่ะในข้อสุดท้ายสำหรับวันนี้นะคะโจทย์ถามว่าจากการสำรวจรายได้ของคนงานในโรงงานแห่งหนึ่งแบ่งออกเป็นสามกลุ่ม พบว่ากลุ่มหนึ่งมีจำนวนสองร้อยคน รายได้เฉลี่ยแล้วเดือนละห้าร้อยบาทกลุ่มที่สองมีจำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบคนรายได้เฉลี่ยเดือนละหกร้อยห้าสิบบาทกลุ่มที่สามมีจำนวนหนึ่งร้อยเจ็ดสิบคนรายได้เฉลี่ยเดือนละหกร้อยบาทอยากทราบว่ารายได้เฉลี่ยของคนงานทั้ง ห้าร้อยยี่สิบคนเป็นเท่าไหร่ รายได้เฉลี่ยของคนงานทั้งห้าร้อยยี่สิบคนเป็นเท่าไหร่อันนี้เนี่ยนักเรียนจะสังเกตเห็นว่าเขาเอาคนกลุ่มใหญ่ๆมาแบ่งออกเป็นกลุ่มๆแล้วก็ให้ค่าเฉลี่ยมาเรียบร้อยแล้วดังนั้นแล้วตัวนี้ก็คือ x bar รวมนั่นเองนะคะ x bar รวมเราก็จะต้องมาดูว่า x bar ตัวที่หนึ่งก็คือคนงานกลุ่มที่หนึ่ง นะมีจำนวนกี่คน เอ็น หนึ่ง มีจำนวน สองร้อย คนเนาะ x bar ตัวที่หนึ่งมีค่าเท่ากับห้าร้อยนะคะ กลุ่มที่สอง อันนี้ครูเอามาจากโจทย์หมดเลยนะเนี่ย เห็นไหมคะเพราะฉะนั้นกลุ่มที่สองก็คือมีจำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบคนรายได้เฉลี่ยก็คือ x bar ก็คือหกร้อยห้าสิบนั่นเอง นะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ x bar ตัวที่สองเท่ากับหกร้อยห้าสิบนะในส่วนของ x bar ตัวที่สามนะคะก็คือเท่าไหร่ เจ็ดร้อยเอ่อหนึ่งร้อยเจ็ดสิบใช่ป่ะแล้วก็รายได้เฉลี่ย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบรายได้เฉลี่ยก็คือหกร้อยเนาะ คราวนี้เรามาหา x bar รวม x bar รวมก็คือ n ตัวที่หนึ่งใช่ไหมคะคูณกับ x bar ตัวที่หนึ่งบวก n ตัวที่สองคูณกับ x bar ตัวที่สองแล้วก็บวก n ตัวที่สามคูณกับ x bar ตัวที่สามส่วนด้วย n หนึ่งบวก n สองบวก n สามอันนี้มาจากสูตรจากโจทย์นะคะคราวนี้มันจะว่ายังไงอันนี้คุณไม่ได้คิดมาเพราะฉะนั้นเราขออนุญาตใช้เครื่องคิดเลขเลยนะคะในการเข้าห้องสอบนะ ถ้าหากว่าตัวเลขมันเริ่มเยอะครูจะอนุญาตอาจจะใช้คำว่าอาจจะอนุญาตให้ใช้เครื่องคิดเลขนะคะต้องรอดูคุณครูหลายๆท่านก่อนว่าเขาเห็นด้วยหรือเปล่านะคะอ่ะต่อเลยค่ะเพราะฉะนั้นแล้ว x bar นะคะตัวที่หนึ่ง เราแทนค่าลงไปเลยเนาะ x bar รวมมันก็เท่ากับ n ตัวที่หนึ่งก็คือสองร้อยคูณกับห้าร้อยใช่ไหมบวกกับ n ตัวที่สองคือหนึ่งร้อยห้าสิบคูณกับหกร้อยห้าสิบนะคะแล้วก็บวกกับเอ่อหนึ่งร้อยเจ็ดสิบคูณกับหกร้อย แล้วก็หารด้วย n ตัวที่หนึ่งก็คือสองร้อย บวกห้าอ่าหนึ่งร้อยห้าสิบแล้วก็บวกหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะคะตามลำดับเพราะฉะนั้นแล้วแถวบนเอาทีละกลุ่มทีละก้อนก่อนนะคะสองร้อยคูณห้าร้อยเท่ากับ เอาใหม่ขออีกทีสองร้อย ทำไมตัวเลขเยอะสองร้อยคูณห้าร้อยเท่ากับหนึ่งแสนนะคะ บวกกับ หนึ่งร้อยห้าสิบคูณหกร้อยห้าสิบเท่ากับ เก้าเจ็ดห้าศูนย์ศูนย์นะคะ เก้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย แล้วก็บวกกับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คูณกับหกร้อยเท่ากับ หนึ่งแสนสองพัน นะคะ ส่วนด้วย สองร้อย บวกหนึ่งร้อยห้าสิบบวกหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเท่ากับห้าร้อยยี่สิบนะคะเพราะฉะนั้นแล้วมีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอาหนึ่งแสน บวก เก้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย แล้วก็บวกหนึ่งพันเออขอโทษหนึ่งแสนสองพัน นะคะ เท่ากับสองเก้าเก้าห้าศูนย์ ศูนย์นะคะหารด้วยห้าสองศูนย์มีค่าเท่ากับ ห้าร้อย เจ็ดสิบ ห้าจุดเก้าหกหนึ่งนะคะโดยประมาณจะมีค่าเท่านี้เอง นะคะ โอเค คราวนี้เนี่ย หลังจากจบไปห้าข้อแล้ว มันก็จะได้ว่าอะไรมันก็จะได้สูตรสองสูตรด้วยกันก็คือสูตรการหา x bar รวมกับค่าเฉลี่ยเลขคณิตแบบไม่แจกแจงความถี่ธรรมดาในโจทย์เนี่ยเขาก็จะ ไม่ถามอะไรซับซ้อนใช่ไหมแบบที่ไม่แจกแจงความถี่ธรรมดาเขาจะให้ข้อมูลมาค่อนข้างครบพอครบเสร็จปุ๊บนักเรียนก็เอาข้อมูลทุกอันมารวมกันแล้วก็หารจำนวนที่มีส่วนในของ x bar รวมก็คือเขาจะให้ข้อมูลทั้งหมดมาว่าในจำนวนในกลุ่มประชากรหรือกลุ่มตัวอย่างที่เขามีอยู่มีทั้งหมดกี่คนและเขาก็จะแบ่งออกเป็นกลุ่มๆโดยแต่ละกลุ่มมีจำนวนแล้วก็มีค่าเฉลี่ยกลุ่มก็มีจำนวนแล้วก็มีค่าเฉลี่ยเขาต้องการหาค่าเฉลี่ยรวมของกลุ่มประชากรพวกนี้นะคะว่าได้เท่าไหร่เราก็ใช้สูตรนี้นะคะสำหรับวันนี้ก็จะสาธิตเท่านี้นะคะในคลิปหน้าครูก็จะมีการเฉลยนะคะเอ่อเรื่อง เรื่องการหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตแต่ว่ามันจะมีดีเทลที่ซับซ้อนขึ้นนะคะมันจะมีการหา เขาเรียกว่าจำนวนครั้งที่หายไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะจากค่าเฉลี่ยนะคะ แล้วก็จะมีการ การทำแบบฝึกหัดนะคะนะคะอีกอีกหนึ่งสองสามสี่อีกสี่ข้ออยากให้นักเรียนลองไป standby ทำดูก่อนหลังจากจบอันนี้แล้วเราก็จะขึ้นการหาค่าเฉลี่ยแบบแจกแจงความถี่ นะคะก่อนขึ้นมัธยฐานนั่นเองสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย